ฮะ
คิดฮอด
คือฮอด
มาหาแหน่
มาหาแน่ว่าซั่น พอยังถ่ายอยู่หม่องเก่าแม่นบ่ คือฮอดมาหาแน่พอยังถ่ายอยู่หม่องเก่า โอ้อะน้ำตาสิไหลนำเดี๋ยวถ่านั่งถ่าเอาเขาจะข้าวเด้อพอเด้อ แล้วก็มีหยังก็ขาดเหลือหยังก็จังค่อยให้ผมซอยเหลือหยังก็เขามาหาผมอยู่นี่นะหิวข้าวหิวน้ำก็มาอยู่นี่เด้อ โอเคไอ้ ไปไส มานี่มานี่มานี่ เสียเงินค่ารถ ระวังรถระวังรถ ใส่เฮ็ดตั้งแต่ยางมาได้ไกล พอมาฮอดหน้าร้านผมก็เลย ไอ้บอกรถแล้วเนี่ยกล้อง มานี่มานี่ไอ้บอกใครกล้อง เดี๋ยวผมยางไปเลยปะ สวัสดีครับ มาเลยใส่ไอ้
มาจาก
มานี่มานี่มานี่เขามารถสิตำ มาได้ใส่ครับ
มาจากบ้านกอไปหาหลานก็บ่พ้อเขาพ่อใหญ่ก็ย่างอยู่นี่ล่ะซุมื้อ
ย่างอยู่นี่ซุมื้อ
จ้ะยามเช้านี่พ่อใหญ่ก็ย่างอยู่นี่แหล้ว
เจ้ากินข้าวแล้วยัง
บ่จ้ะพ่อใหญ่ บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังลูกหลานก็หาก็เขาไปอยู่ชลบุรีกันหมดก็พ่อใหญ่ก็เลยบ่ได้ไปไสแล้ว ก็อยู่บ้านเช่า แต่กี้นี่
ถอดแมสออกเบิ่งถอดแมสออก
ใช่ครับผมซอยค่ารถไว้ลุงครับ ลุงซอยค่ารถลุง
จ้ะสาธุสาธุเด้อมีความสุขความเจริญเด้อ
อ๋อครับ ไอ เดี๋ยวให้ถามให้ผมถามก่อน
จ้ะ
เป็นคนจังหวัดไหน
อยู่อุบลนี่แหละจ้ะ
อยู่บน
จ้า
ย่างสิย่างไปไสดิ
ย่างไปท่าวังหินไปนอนกับหมู่
อ๋อสิไปนอนนำหมู่อยู่ท่าวังหิน
จ้าเพราะว่านอนอยู่นี่มันขี้เมามันหลายพ่อใหญ่ย้าน
กินข้าวแล้วยัง
บ่แหล้ว
ไอ เดี๋ยว พัดไอ้นัด ไปตักข้าวมาจานหนึ่งอยู่ครัวมาให้เขาพอแล้วกิน
ใส่ถุงก็ได้ลูก
ไป เออใส่ถุงนัดใส่ถุงเด้อ
จ้า
ใส่ถุง
เดี๋ยวมันสิค่ำพ่อใหญ่ย่างยาก
เจ้ามีเงินติดโตบ่
ไป บ่แล้วจ้ะพ่อใหญ่มีอยู่
มีเงินล้านบ่ร้อยหนึ่งนะ
พ่อใหญ่มีอยู่ลูก มีอยู่8 บาท
มีจักบาท
8 บาท
อันนี้ผมให้เงินไว้กินข้าวเด้อคันหิว
จ้า สาธุสาธุ
บ่จักสิไปกินไสก็มากินอยู่กับร้านผมก็ได้เข้าใจบ่มาหาลูกน้องผมเดี๋ยวผมสั่งไว้ให้
จ้ะเพราะว่า เห็นเขาบอกจอนนี่แซ่บจอนนี่แซ่บ
เออ
พ่อใหญ่ก็ย่างกายอยู่นี่แหละตลอด
เอาสัก
แฟนจอนนี่บ่ครับ
ครับจอนนี่เด้อครับจอนนี่ผมเป็นกำลังใจให้เด้อ
โอ้ จ้า
เจ้าสิย่างต่อเดี๋ยวสันจักพาเอาเขาก่อนจะเข้าไปกินน้ำทางเด้อ
จ้า
มีหยังกะจังเขาให้เขามาหาผมอยู่นี่ ตกลงมีหมองนอนอยู่เนาะ
จะมีอยู่จ้า
เดี๋ยวเอาเขาผมไปกินนะ
สาธุสาธุ
มือนาขันย่างมาแถวนี้ขันหิวเขาหิวน้ำก็แวะมากินเขาเด้อ
จะบ่แล้วบ่กล้าแล้วเกรงใจเนาะ
บ่เป็นหยังเอาเป็นว่าถึงว่าได้คุยกับผมแล้วผมอนุญาต บอกมาหานี่มาหาแม่ครัวผมเนี่ยพูนตามมาคุ้งอยู่นี่นี่
โอ้
นะ เอามาพี่รถสิตำขอมา ซื้อจริงซื้อหยังนี่
พ่อใหญ่จอย
พอยังจอยซื้อจริงล่ะ
ซื้อจริงสมานบัวพุทธ
มีหยังอยากฝากไปถึงลูกหลานบ่ ลูกหลานที่ เอามีหยังอยากบอกจะความในใจบอกไป
ก็ ให้มาหาพ่อแน่เด้อพ่อคิดฮอด
โอ้มีลูกบ่
จ้ะ ลูกสาว
หวี
เพิ่นก็หลายปีแล้วเพิ่น
เอาบ่ ขึ้นฮอดแม่นบ่ ขึ้นฮอดลูกเฮา โอ้ยลูกเอ้ยน้องลานี่คือพอโตเด้อคันเห็นคลิปไอ้จอนนี่ ให้ฮู้เด้อว่าพอโตลำบากแล้วยางไปยางมายังมีความขึ้นฮอดลูกแม่นบ่ เอาเฝ้าเบิ่งหาเทื่อลูกเห็นคลิปนี้ น้ำตาเราผ่านหน่วยเด้อ พอเอาเว้าฝาก อยากเว้าหยังความรู้สึกจากใจเว้าเลย
คิดฮอด
ฮะ
คิดฮอด
คือฮอด มีโอกาส กลับมาเบิ่งเล่าในเด้อล่ะนะนี่คือ อ้ายบ่ฮู้ดอกว่าเรื่องเล่าเป็นแบบมาจังได กับพ่อเล่าข้างทางอ้ายก็เลยเอิ้นเล่ามากินข้าวให้เงินเล่าหมูมอเตอร์เวย์ให้20 บาทอ้ายจอนนี่ให้100เมื่อกี้ ก็เดี๋ยวคันทานผ่านมาแถวนี้อีกก็สิเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเล่า คือฮอดเด้อลูกหลาว่าซั่นประโยคนี้น้ำตาผมสิไหลเลย โอ้ เอามีหยังอยากจะเว้าถึงลูกสาวบ่ สั้นๆฮะ
ฮอด คิดฮอด
คือฮอด
มาหาแหน่
มาหาแน่ว่าซั่น พอยังถ่ายอยู่หม่องเก่าแม่นบ่ ขึ้นฮอดมาหาแน่พอยังถ่ายอยู่หม่องเก่า โอ้อะน้ำตาสิไหลนำเดี๋ยวถ่านั่งถ่าเอาเขาจะข้าวเด้อพอเด้อ แล้วก็มีหยังก็ขาเหลือหยังก็จังค่อยให้ผมซอยเหลือหยังก็เขามาหาผมอยู่นี่นะหิวเขาหิวน้ำก็มาอยู่นี่เด้อ โอเคครับพี่น้องครับโอ้เนี่ยชีวิตคนเฮาครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ